สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาส่องดาวนะครับผม มาหาเซียนส่องดาวนะครับ มาฟังนำกันครับ เพิ่นจะย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ บ้านเพิ่นร่มรื่นร่มรื่นท่านผู้ชมครับ พุ้นนะครับ ป่ากล้วย <laughs> บ้านเฮาไหมครับ ปู๊ พุ้นนะ ต้นไม้ต้นไหนหลายครับ แฟนเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พุ้น ตักฝุ่นใส่ผักบ่ หรือจังใดนะครับ ไม่เพิ่นย้ำให้ สวัสดีครับผม ตักฝุ่นบ่ครับ ตักฝุ่นไปใส่หยังเนาะ ใส่กล้วยพุ้นนะครับผม เบิ่งป่ากล้วยเพิ่นนะครับ กล้วยงามงาม อันนี้แฟนเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ พุ้นนะครับผม มาฟังนำกันโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ นี่ครับ เฮียนเพิ่นนะครับ เซียนส่องดาวนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าท้าพิสูจน์เลยนะครับผม งวดนี้นะครับ เพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ชุดไหน ตัวไหนนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ มื้ออื่นแล้วรู้ผลนะครับ พรุ่งนี้รู้ผล <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เซียนส่องดาว ครับผม
ว่ากันคักเลยเด้
กันคักแล้วบ่
ครับ เอา
กันคักแล้วมันบ่มีคัดให้บ่
คักว่านั้นบ่
<laughs> หรือยังอยู่ในชุดนี้บ่ได้เปลี่ยนแปลง
มันบ่ได้เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่ากันมาแล้วนี่เลข ระหว่าง 7 กับ 2 นี่
ครับ
ถ้าหลุด 2 ถ้า 2 หลุดบ่ 7 มา มันก็ต้องถืกอยู่ในนี่ซุมนี้อยู่แล้ว เพราะว่า 7 กับ 2 นี่ต้องมาแต่ใดตัวหนึ่ง
ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง
อยู่ในบน ถ้ามันบ่มานำกันเด้ ถ้า 2 มาแม่นบ่
ครับ
ถ้า 2 มา มันก็เข้าก็ 62 คือเก่า แม่นบ่ล่ะ มันสิไปไส
วิ่งบนนี่ 2 กับ 3 คือเก่า
คือเก่า
วิ่งบนนี่ 2 กับ 3
ปกตินี่เลขผมเฮ็ดได้ มันสิได้สี่หางถึงสองสูตรนี่เด้
ครับ
แต่ว่าเฮาปล่อย คือปล่อยหกหางให้มันขึ้นแท่นก่อนซื่อๆ
ครับ
ถ้าได้ขึ้นแท่นแล้วก็คือสิปล่อยเป็นสี่หาง
สี่หาง
ครับ
มี 62 62 63
ครับ
70 71 72 73
ครับ แต่ว่ากันมาครั้งนี้
ครับ
มันก็สิเป็นตัวเดียวนี่ละนี่ เลขบน
72 เลยบ่คะ
72 อีกบ่
ครับ
แต่ว่าที่เน้นให้ก็แค่สองคู่ที่ 72 73 เนาะครับ
ครับ กันมาคักแล้วก็สิเป็นตัวเดียวนี่
ครับ
เพราะว่า ระหว่าง 7 กับ 2 เฮ็ดจั่งใดต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
อยู่หลัก 10 หลักหน่วย บ่เข้ากับหลัก 10 ก็เข้าหลักหน่วยเท่านั้น
ครับ
บ่ ถ้าเป็นหลักร้อยเฮาบ่ต้องมานับใส่
ครับ
แม่นบ่ เลขที่วางสองตัวเนี่ยเอาไปจับใส่ๆ ก็ได้ เพราะว่า
7 กับ 2 เนี่ย
ครับ 7 กับ 2 นี่ ถ้ามักคนละอันนะ
ครับ
ถ้าผู้ลางคนไปมักใส่ 9 มักใส่ 8 มันบ่ 2 นี่
ครับ
มันก็เข้าอยู่แล้วนี่ เลขเฮากันมาแล้วนี่
สอง เอาสอง
มันก็ สอง ซ้นกับสูตรนี่เด้ นะ เห็นบ่
ครับ
สูตรนี่
สูตรนี้สูตรเขาเรียกว่าสูตรหยังสูตรเนี่ย
สูตรผมคัดให้ไว้ผู้จัดการส่วนตัวซื้อ
สูตรที่คัดให้ซื้อ
ครับ ผู้จัดการส่วนตัวซื้อ งวดมื้อหนึ่งเพิ่นบ่ซื้อ 02 เพิ่นตัด อย่าให้ผมตัดให้ เวลาวางเลขสี่ตัวนี่ ถ้าเลขสี่ตัวนี่มันก็คือ ถ้าตัดมันถือตัว
เอา เขียน ไอ้ชุดนี้คือว่าถ้าซื้อคือชุดนี้คือแค่บนสี่คู่ ล่างสี่คู่
เดี๋ยวเขียนใส่
เอาเขียนใส่ เขียนบ่ได้อันไม่ก็ได้ครับผม นี่เซียนส่องดาวตัวชุดสรุปชุดตัดนี่ครับ เอาดำยังไงก็ได้
สูตรคัดเน้น
จากตัวนี้เขียนตัวยังไงนะครับผม
เซียนว่ะ
ครับผม นี่เอาชุดที่สรุป
แต่ว่าผมว่างวดหน้านี่ที่เซาเป็นชื่อเซียนส่องดาวอยู่เด้
เป็นยังครับ
เพราะว่ามันฟังมึงมันมีชื่อผู้ใหม่อยู่ไหม
บ่มีเด้
บ่
เป็นเอกลักษณ์อยู่เด้ครับ
บ่
แม่นครับ ส่องดาวเลยล่ะครับ มันจังนี่แหละ
เอาวิ่งบนเนาะเขียนเลขวิ่งพร้อมบ่
ครับ
ที่จริงนั่นเลขวิ่งผมสิได้ เลขบนนี่สิได้ 7 กับ 2
ครับ
แต่ว่ามันตัวเลขทุนตัวเลขแม่นเนาะ สูตรนี้มันแม่น
ครับ
บ่ทันหลุดจักเทื่อสูตรนี้ มันก็ได้ตัวนี้ เลยเอาตัวนี้มายืน
ครับ
มันได้ตัวประกบมันได้ 6 กับ 7 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตามที่จริงเฮาวิ่ง 7 กับวิ่ง 2 นี่ก็ซัวอยู่แล้ว แต่ว่าคือเอาแบบจังซี่ดีกว่า
ครับ วิ่ง 2 กับ 3
ลืมเขียนเลขบนเนาะ บ่ได้เขียนบนเนาะ เอาบนไว้ใส่
บนข้างหน้าได้นะครับเนี่ย
เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เนาะ
ถ้าซื้อแค่นี้ชุดบน
ครับ 62 72 82
82 92
92 ล่างเนาะ
ล่างครับ
วิ่ง ล่าง 9 กับ 8
9 กับ 8 ยังเหมือนเดิมนะครับ เลขวิ่งยังเหมือนเดิม
อันนี้ตัวนี้นะ
65 75
85
85
9
95 นี่
นี่สูตรนี่เป็นสูตรสำคัญ
ครับผม
เลขสูตรซุมนี้
สูตรนี้คือมันเป็นสูตรที่
ครับ
คัดให้ซื้อ
ครับ คัดให้ผู้จัดการส่วนตัวซื้อ
ท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าคันผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งชุดเต็มไปนำ ชุดที่เซียนส่องดาวให้นะครับ
ตามที่จริงนี่มันคัด
เขียนวันที่นะครับ วันที่ 16 ครับ ใส่ข้างเลยครับผม
เพราะว่ากันมาแล้ว นั่งกันนอนกันอยู่นี่ เลข
อันนี้จะเป็นชุดที่เซียนส่องดาวให้ต่องวดพี่น้อง ชุดเต็ม แคปหน้าจอนะครับ
ครับ
วิ่งบน วิ่งบนนี่คือ 2 กับ 3 ชุดเต็มมี 62 63 นะครับผม 70 71 72 73 สามตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม
คือเก่า
907 972 072 นะครับ ชุดบนนี้ที่เซียนส่องดาวนี่ชุดเต็มนี่ครับ เน้นให้ที่ 72 กับ 73 นะครับ วิ่งล่าง 8 กับ 9 84 85 86 94 95 96 เน้น 85 กับ 95 เบิ้งชุดนี้ครับ ชุดสรุปเนี่ย ชุดนี้เพิ่นจะคัดให้ซื้อ ชุดนี้ท่านผู้ชมผู้ใดมัก ชุดนี้นะครับ วิ่งบนก็ยัง 2 กับ 3 เหมือนเดิม เด่นที่ 2 นะครับ 62 72 82 92 นะครับ ถ้าชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ชุดสรุปนะครับ ถ้าผู้ใดมักอยู่ในชุดนี้ก็เห็นไหมครับ 72 ยังตรงกัน แต่ชุดนี้เพิ่นจะจับใส่ตาหลัก 2 อย่างเดียว เน้น 72 เม็ดเดียว โค้งสุดท้ายเน้น 72 เม็ดเดียว วิ่ง 2 บนนะครับ มี 62 72 82 92 ผู้ใดมักชุดนี้นะครับ วิ่งล่าง 9 กับ 8 นี่ ชุดที่คัดนะครับ ชุดคือมี 65 นำครับ 9 กับ 8 คือมี 75
มันเอามาจับใส่เลขตัวนี้ดิ นี่เลขตัวนี้นี่
อ๋อ จับใส่
เอาเลขตัวนี้มาตั้ง เพราะว่ามัน 90 กว่างวดแม่นบ่
ครับ
มันสิเข้าบนเข้าล่าง ได้ทั้งบนทั้งล่าง เห็นบ่ ครับ งวดมื้อหนึ่งเข้าบนตัวเดียว
ครับ
งวดนี้ผมว่ามั่นใจแล้วมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
จับนี่คือเว้าไงที่เฮาเฮ็ดนี่ตัวเลขซุมนี่ งวดนี้มันจับได้ อันคำนวณมาได้เลขสี่ตัวนี้งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขสี่ตัวนี้เห็นบ่
ครับ ครับ
มันสิยืนอยู่ตลอด บาดเฮาหาเลขเด่น
ครับ
เลขเด่นบนกับเลขเด่นล่างมาจับ
ครับ
มันจับเอาซุมนี้ตัวยืน เว้าไง เฮาเฮ็ดไปแล้ว เฮาบ่ทันตัด
ครับ ก็เลยจะ
มันก็เลยมีลุ้นอยู่ซุงวด
นี่เหตุผลคือมี
ครับ มันมีลุ้นอยู่ซุงวด
65 75 ได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าชุดที่เพิ่นเน้นก็แค่ 85 95 นี่ครับ เซียนส่องดาว
จังได๋ก็บ่รอดตัวนี้ ล่าง
ครับ
ถ้ามาตัวนี้คันมันหลุดก็แค่ตัวเดียวนี่เท่านั้น
95 บ่ หลุดไป 85
ครับ เพราะว่าเลขเด่นเฮายืนมาห้าเด้
ครับ
ล่าง เลขแม่นเฮาคัดมาได้ห้า
เลขแม่นนะ
ครับ บนได้สอง
ครับ
เพราะว่ามันคำนวณมาได้ 2 กับ 7 บน ถ้าเฮาไปปล่อยเป็นเลขวิ่ง จังได๋ก็ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่ง
แต่ว่า 7 นี่บ่จับเป็นเลขวิ่งกันบ่
บ่
จับสอง
เอาสอง
จับสอง
เพราะว่ามันเป็นสูตรเลขวิ่งอยู่ แต่ว่าเฮาเอาสูตรที่มันเด่นที่สุด
ครับ
เอามาวิ่ง ผมว่าสองนี่เฮ็ดได้ก็บ่หลุด
สองจังได๋ก็มีติดแท้
ติด ถ้าติดนี่สองเป็นหลัก 10 เป็นไปบ่ได้บาดนี้
ครับ
เป็นแค่หลักหน่วย
เป็นแค่หลักหน่วย
ครับ
สองถ้ามา มาหลักหน่วย
ครับ ตัวนี้คือจับมันจับถืกกันละนี่
ครับท่านผู้ชม
ผมว่ามีเฮงวดนี้
มีเฮ
ครับ
เอานี่ท่านผู้ชมชุดเต็มนะครับเนาะ กับชุดที่ชุดเพิ่นคัดนะครับ ชุดคัดให้ซื้อนะครับเนาะ นี่ แต่ว่าผู้ใดมักในชุดนี้ก็ในชุดนี้พี่น้อง
นี่ผมก็มั่นใจอยู่เด้
ครับ
เพราะว่ามื้อเฮ็ดเลข ผมเฮ็ดเลขแล้ว ผมไปนอน
ครับ
ผมฝันว่าไปนาท่งหนึ่ง
ครับ
บาดนี้ไปจับเอาหนูตัวหนึ่งมาตี ตีใส่กกไม้
ครับ
บาดนี้มีผู้เฒ่ามาผู้หนึ่งกับอันผู้ชายเคิ่งคนมาผู้หนึ่ง เป็นสองคนมาละ
คือว่าเคิ่งคน
อันเว้าไง อันรุ่นหุ่นเฮานะ
อ๋อ เพิ่นผู้น้อย ผู้ชาย
เพิ่นมาว่าหม่องนี้สิเอาไว้จกสาเด้ เพิ่นว่า
ครับ
เลิก เลิก คือว่าห้านี่ล่ะ สมมุติ แต่ว่าท้ายนี่บ่ได้ยินชัด สิเฮ็ดถวายเพิ่นว่า บริเวณท่งนาท่งนั้นสิเฮ็ดจกสาถวาย เลิกห้านี่ล่ะ
เลิกห้า
เออ
เอา คือมั่นใจเป็น 59 95 บัดนี้
เอา ผู้ชายมัน
ผู้ชาย
มันบ่ทันแก่เด้ มันก็ต้อง
คน
ชายรุ่นกลาง
ครับ มันก็สิเป็น ค่ะ ตีตัว ผู้เฒ่าก็เก้าตัว
ผู้เฒ่าก็เก้า
เออ
อันเห็นผู้เฒ่า
ตีเป็นใส่ 95
95 เอา
นี่ เพราะว่า
นี่ท่านผู้ชม
เขาว่าห้าเลยเด้ แม่นบ่ ห้าว่าแล้วมันสิไปไสบาดนี้
แคปหน้าจอนะครับเนาะ ถ้าเน้นๆล่างนี่เห็นบ่ ก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
85 95 บนนี่ครับ
ครับ
ถ้าเน้นตัวเดียวนี่ครับ ก็คือ 72 อันนี้ชุดเต็มนะครับ ชุดนี้สามตัวเพิ่นก็เน้นให้ 972 072 นะครับ เซียนส่องดาว
ครับ
นะครับ วิ่งบนฟันไปเลย 2 ล่าง 8 กับ 9 เน้นไปที่ 9 นะครับ เพิ่นเน้นให้บน 2 ล่าง 9 นะครับ นี่ชุดคัดให้ซื้อ นี่ท่านผู้ชม ชุดนี้ชุดคัดให้ซื้อ ก็ยังเหมือนเดิมบน 72 แต่ว่าเพิ่นจะมี 62 72 82 92 จะมี 82 92 ล่าง 65 75 85 95 เน้นที่ 85 กับ 95 นะครับ ยังเน้นเหมือนเดิม แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอาครับ โค้งสุดท้ายเนาะ เซียนส่องดาวเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณเซียนส่องดาวงวดนี้ ให้ไพ่เอฟซีเฮงๆ ครับ เอา
โชคๆกันมานงวดนี้
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ